สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อันนี้เดี๋ยวคลิปสั้นๆนะครับ พามาดูเครื่องไฮบริดนะฮะ นี่ครับเป็นเครื่อง e-power นะครับ เป็นรถที่ใช้ไฟฟ้านะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องไปชาร์จไฟนะครับคล้ายๆไฮบริดนะครับ ใช้เครื่องเนี่ยครับปั่นไฟให้ ของนิสสันนะครับ พวกนิสสันที่จะมาเปิดตัวบ้านเราเนี่ยพวกนิสสันอะไรนิสสันคลิกเหรอ นิสสันคลิก ที่เป็น e-power นะครับนี่ญี่ปุ่นเขาก็มีใช้มาอยู่แล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมิซูนะครับ พวกมิลาด มายกแพเลยนะครับ พวกมิลาดพวกแอตทาดนะครับ มายกแพเลย นี่ครับ โตโยต้านะครับไฮบริดนะตัวนี้ มีกล่องด้วยนะครับนี่ converter inverter inverter converter อะไรเนี่ยครับเนี่ยกล่องฟงกล่องฟิวมายกแพเลยนะครับ ตัวนี้ก็มายกแพนะครับสวยๆเลยนี่สายไฟครบ นะฮะ อู่ไหนร้านไหนที่รับซ่อมไฮบริดนะครับ ก็ มาติดตามดูตัวได้นะนี่ ปลั๊กไฟครบเลยปลั๊กนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ราคาหลายตังค์นะ ใครใช้รถไฮบริดนะครับ โตโยต้าแคมรี่นะฮะ ยกแพนะครับสุดคุ้มนะราคาไม่แพงครับ ถ้าคิดว่าเอาไปเก็บไว้ซื้ออะไหล่นะครับเอาไปเป็นอะไหล่ผมว่ามันคุ้มนะ ผมว่ามันคุ้มนะครับดีเราไปซื้อแยกชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ไฮบริดตัวเก่านะครับผม นะครับ เพราะเป็น VVTi แล้วนะฮะนี่ครับ เครื่องดูโอครับทั้งชุดนี้ ราคาไม่แพงนะครับผมสนใจ นะฮะใครใช้ไฮบริดอยู่นะครับปี 13 14 15 นี่ใส่ได้นะครับ เป็นอะไหล่ทดแทนได้นะครับผม ส่วนพวกเกียร์อะไหล่ต่างๆนะครับมีเยอะนะฮะ อยู่ เชียงกงวังน้อยนะครับผม เครื่อง Honda เยอะแยะมากมายนะครับหลายตัวเลยนะครับนี่ Honda ทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ Mazda นะครับ มีเกือบทุกรุ่นนะครับที่ใกล้เคียงกับบ้านเรานะครับเพราะยังไงก็ไม่ตรงรุ่นกับบ้านเราหรอกครับ หน้าตาเครื่องเนี่ยอย่างพวกเนี้ย R20 R18 เนี่ย ถึงหน้าตามันเหมือนกันนะครับบางทีไส้ในมันไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> คิดว่ามันใช้ได้แต่บางทีมันใช้ไม่ได้นะครับนี่ K24 นะครับผม มีหลากหลายรุ่นนะครับ ถ้า ช่างหรือว่าอู่ที่เขารู้นะครับเขาก็จะมองเขาก็รู้เลยนะครับว่าเครื่องรุ่นไหน ใช้ได้กับบ้านเราตรงรุ่นหรือไม่ตรงนะครับ ถึงไม่ตรงเราก็ใช้อะไหล่เดิมทดแทนนะครับผม เพราะ นี่ตัวนี้ก็ไฮบริดนะครับ ตัวนี้มาไม่เต็มนะครับ ถ้ามันจะแพงจะแพงที่ตัวเกียร์นะครับผมเพราะเกียร์มันเป็นมอเตอร์นะครับผม เกียร์มันเป็นมอเตอร์นะ เนี่ยครับ เกียร์นะครับ แต่ส่วนมากเกียร์ก็ไม่ค่อยพังนะครับถ้าไม่จมน้ำไม่ท่วมครับส่วนมากจะหนักไปทางแบตเตอรี่นะฮะ นี่ก็ไฮบริดนะครับนี่เกียร์นะครับ ไฮบริดหลายตัวนะครับเครื่อง แต่ก็ ไม่ตรง 100% นะครับบ้านเราอาจจะไปอยู่ body อื่นนะครับโอ้อยู่พวก รถแวนนะครับผม พวกเอาพาด หรือไฟ อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับห่อครับเรียบร้อยดักแด้ กลับบ้าน <laughs> ไปเลยครับแกะ โอเคนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ช่องเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมสวัสดีครับ